ตึง
ตึง
เอามือ มือ
นี่ไง ตึง
ปึ้งเราจะได้ขน
ไม่รู้จะได้ขนม
ม อ่ะนะ ปึ้ง
ปึ้ง
มือ เอามือ
เธออย่าเสียง
เอาอีอ้วนชอบเดินข้ามอ่ะ อ้วนไม่ใช่ให้เดินข้าม เอาใหม่ลุก อันนี้
มาตรงนี้มาตรงนี้
อันนี้
มาตรงนี้ก่อนหันหน้า
อ่ะ
เข้ากล้องลูกเข้ากล้องมอง
โอ้ยลูกแม่
เห็นไหมปึ้งปึ้ง มือวางแบบไหนไม่มองไม่มอง เอาไหมปุกกี้ปึ้งปึ้ง เอามือวาง วันนี้เราจะได้ไหม
ลุกขึ้นก่อน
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 ลุกขึ้นก่อนนะโอ้วันนี้
โอเค กู
โรงเรียนนานหน่อยลูก
อ่ะ ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือก่อน โอ้
เอา
good boy อ่ะอันนี้ของหนูอยู่นี่
อันนี้
เฮ้ยกูเหนื่อย อ่ะ ปุกกี้ เนี่ยขนม ปึ้ง
ปึ้ง
มือวาง มือวางนี้ มือ ขอมือ ขอมือ ปุกกี้ขอมือ แต่มันเริ่มเหนื่อยแล้ว
ฟุกพอพี่ถ่ายวิดีโอทำไมหนูเป็นอย่างเงี้ยลูก
เหมือนจะเหนื่อยเลยนะครับ
ฟุก
นั่งลง
ทำไม
โอเค
เห็นอยู่ปะ
เดี๋ยวจับยากนะ
เฮ้ยมาแล้วมือมาแล้วเฮ้ยเขากางมือด้วย
<laughs> เอ อ
เอามือวาง ไหนขอมือ ขอมือ มือวางนี่
เก่งจังเล
หมั่นไส้มันที่สุด
ย
พอแล้วลูกเอ้ย
เก่งจังเลย
วันนี้กินไป10 เม็ดละ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พี่โบมาเร็วพี่โบมาสอนน้องหน่อย วันนี้น้องจะเข้าคลาสแล้วนะ
Spooky give me a hand. Oh, good boy.
ให้หนมน้องเลย
Good boy ของพี่
วันนี้ได้ไวนะ
Spooky มา Good boy.
อ่ะบทที่หนึ่งอ่ะผ่าน
รักที่สุดเลยคนนี้เนี่ย
แต่มันจะมีบทที่สองนะปุ๊กกี้นะ
ปึ้ง
ปึ้ง
เอาแทนมา ปุก กี้
Give me your hand ไอ้แขนสั้น
ปุกกี้
เดินหน่อย
ปุกกี้
วางบนนี้วางบนนี้
นี่ ปุกกี้ ไม่เอามือด้านนี้เอาหยิบมาอีกเอาหยิบมาอีก
น้องบอกทำไมมัน
เอ๊ะแล้วทำไมมึงไม่เอามือหยิบไปแล้วจะดึงน้องขึ้นมา
ก็ใช่ไงเอาไปใกล้
โง่ อ่ะ ปุกกี้นะ เอาใหม่ ปุกกี้ look at me ปุกกี้ ปึ้ง
ปึ้ง วางไม่ลูกวาง
เอาอย่า อีอ้วน เอาใหม่ ปุกกี้ ปุกกี้ look at me ปุกกี้ ปึ้ง
ปึ้ง
อุ้ย good boy
เก่งเก่งเก่งเริ่มได้แล้วเฮ้ยกล้องอัดอยู่ปะอัดอยู่อัดอยู่
ดี ปุกกี้
ตื่นเต้นเหมือนลูกสอบเข้าโรงเรียนได้เลยมึง
ปุกกี้ ปุกกี้ ปึ้ง
ปึ้ง
Good boy
แต่หนูอะวางบนหลังมือ
ก็ถือว่าได้ลูกถือว่าได้
<laughs> เลยไปทำไม
ถือว่าได้อ่ะถือว่าได้ลูกถือว่าได้ทำไม
เฮ้ย progress ดีนะเมื่อวานยังไม่ได้อย่างนี้นะ
ปุกกี้ปุกกี้ปุกกี้ ปุกกี้ นี่อยู่นี่ โอเคปึ้งปึ้ง ปุกกี้ ปุกกี้ เอาวางนี่โอ้ยอ้วน ก็กูเรียนมาประมาณอาทิตย์หนึ่งคือให้กูยกมือ แล้ววันนี้มึงจะให้กูเอามือวาง เหนื่อยแล้วเหรอลูกนอนอย่างนี้เหนื่อยแล้วเหรอ
แฮกคิม
อะไรมันเริ่มเหนื่อยแล้ว พอไม่งั้นไม่ต้องกิน
ทุกคน bye bye นะ <laughs> วันนี้น้องเหนื่อยนะ น้องน้องเข้าโรงเรียนได้วันละ4 นาที
ไม่ได้ครับ หนูไม่ทำหนูก็ไม่ได้กินเข้าใจไหม No no โอเค no โอเค
ปึ้งปึ้ง
ไม่ทำเอาใหม่ใหม่นะใหม่นะใหม่นะใหม่ตึงตึง โอเคไม่ no no โอเค ทำไมไม่ทำใหม่โอเค ไหนโอเคสน
โอ้ good boy
ได้แล้วนิดนึง
เอาใหม่นะปึ้งปึ้งแล้วเจ๊ทำน้องลงนอนนะ
ฮะจับยิงเหรอ
ปัง
มึงบทที่2ยังไม่ได้ไปบท3แล้วเหรอ
เอานะ ปุกกี้ ปุกกี้ ปัง
แอวไม่ล้มอ่ะ เดี๋ยวต้องอยู่ข้างหลังน้องเอาใหม่ปุ๊กเอาใหม่ลูก
เอาใหม่
ปึ้งเออลมตายตายตาย Good boy โอเค โอเค โอเคนี่มองพี่โบโอเค ปึ้ง ก็ได้อยู่นะ Good boy good boy โอเคปึ้ง
เดี๋ยวจะ 4 นาทีแล้วนะ
โอเคเห็นไหม
แล้วทีนี้เดี๋ยวลองปึ้งถ้ามันไม่นอนเราก็จะไม่ให้
ก็ไม่ให้โอเค
โอเคโอเค
ปุ๊กกี้นั่งก่อน
มันเริ่มเบื่อ4 นาทีไง
จบคอร์สต่อ เข้าคอร์สทีละ4 นาที
โอเค ปุกกี้ ปึ้ง เลยดาว ไม่
Good boy เฮ้ยให้น้อง
Good boy good boy เอาใหม่
หรือว่าจริงๆแค่น้องเมื่อย
เอาแกเมื่อย ไม่แต่ให้มันรู้ไงให้มันรู้
อืม
ลุกขึ้นเอาใหม่เอาใหม่นะโอเคโอเค ปึ้ง
เดี๋ยวเราก็ต้องได้แบบนั้น
ปุกกี้
ถ้าเรา
ปึ้ง
ก็แต่งตัวความมั่นใจสูง
อ้าว
มันใช่เหรอวะ โบ
Good boy เออ
ความมั่นใจนี่
เราต้องชวนไปก่อนเจ๊
มันฆ่าได้ทุกอย่างนะวันนั้นเจอผู้ชายที่วันนี้เข้าโรงเรียนหลายนาทีหน่อยลูก
ลุกขึ้นมา โอเค นั่งลงดีอ่ะนั่งลงอ่ะนั่งลงเลยนะโอเคปุกกี้
อีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว อย่าเพิ่งมันเหมือนจะล้มแล้วเนี่ยมัน เหมือนจะนั่งอย่าเพิ่งนั่งเพิ่งนั่ง
No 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 not yet โอเค ปุกกี้
เขาเป็น
ปึ้ง
First Nation
ปึ้ง โอ้
พี่ก็นั่งเล่นอยู่
กูดบอยของพี่
มา ก็ไม่มาคุยกับพี่เลยนะ
เก่งครับเก่งเก่ง
พอ
คุยกับพี่เลยจีบเลย
อันนี้พอแล้วนะ เข้าโรงเรียนวันนี้จบคลาสเห็นไหม
แพทมา อันนี้จะด้อมๆมาดิ
เห็นไหม ทำตามที่บอกจะได้กินขนมอ่ะจบคลาส
มันด้อมๆมาพี่ไปกับแพทกับ
เก่งที่สุดเลย
พี่นวลไง พอเห็นพี่
ปุกี้ ปึ้ง อย่างนี้นะอย่างนี้
เออทำให้ดูสิ
ไม่ใช่ no ปุกี้ มาเอาใหม่ลุกขึ้น
จะได้ไหมวันเนี้ย
ลุกขึ้น
ปุ๊กจะได้กินไหม
มาปุกี้ ปึ้งปุ้ง ปุ้งปุ้ง นี่ดาว นี่ดาวไหนนี่ดาวไง ยังไง โอ้ good boy
เปล่าแค่รำคาญ
ปุกี้ปึ้งปึ้ง
อย่างเงี้ยปุ๊กเข้าใจไหมเอาลุกขึ้นมา
โอ้ good boy
ขึ้นมาก่อน ปุ้งอย่างเงี้ยลูกข้ามอย่างเงี้ย ไม่ให้ ไม่ต้องเลย เธอไม่ยอมเข้าคลาสอะ
ปึ้งปึ้ง ปึ้งปึ้ง good boy
มันยังไม่ได้ทำเองให้เหรอ พอละ ไปจบคลาส
แม่มาเห็น
ครบ 4 นาที
แม่มาเห็นแม่ด่าแน่เลยอ้วน
ปุ๊กมา ขอมือหน่อยครับขอมือก่อนลูก
ปุ๊ก sit
Sit ก่อน
no
sit sit โอเคอ่ะขอมือหน่อยโอ้
ปุ๊ก sit good boy
ยเก่งมากเลย
เจ๊บอก good boy ลูกหัว
Good boy
เออ
ตีมา good boy กับเขาไหมลูก เก่งมากอ่ะตี sit
เหนียว อ่ะปุกกี้
โอ้โหยังไม่ได้ขอ good boy good boy ครับเหมือนรู้ว่าจะเอาขนมก็คือยกมือ
อ่ะ high five ก่อนไหน high five
High five
high five
High five อย่างเงี้ยเหรอ
high five เออ high five ก่อน
อ่ะ high five ก่อนโอ้โห good boy
good boy
ขอมือหน่อย
อ่ะ ให้มือ
โอเค เก่ง มากเลยครับ
Lay down lay down lay down ตกพื้น lay down
ให้เคี้ยวก่อนอะไรดะนอนนอนนอน
no lay down Spooky lay down
นอนนอน นอน
lay down lay down
ปุกกี้อย่างนี้นะ อย่างเงี้ยก็คือหนูก็ อย่างนี้นะ อ่ะเอาใหม่
Lay down lay down ลูกนอน ต้องทำสองอันก่อน high five แล้วก็ขอมือ High five ปุกกี้ปุกกี้ high five อ่ะเดี๋ยวให้ ปุกกี้ sit มานี่อันนี้อันนี้ โอเค high five แล้วพี่จะถ่ายยังไงวะอย่างเงี้ยลูกปุกกี้ high five
High five
High five ก่อนปุกกี้
ปุกกี้ high five good boy อ่ะ
เอ้ย good boy เก่งมากเลยครับ
ขอมืออย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้ขอมือ
ขอมือก่อนครับ
ขอมือ
ยกยังยกยัง มองไม่เห็นวะ
ไหนขอมือ
ขอมือหน่อย ขอมือโอเค
good boy ทำไมต้องให้มันไง
good boy lay down นอน นอน ขวางกล้องกูด้วย
น้องงงว่าอะไรมันคืออะไร
มันเต็มจอน่ะลูก
ทำไม
เออแล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้วมืด หนูมาตรงนี้หนูมาตรงนี้ก่อน ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ตูดน้องบังจอมากเลย ปุกกี้ครับ
โอเค
พี่ไพจะ ปุ้ง
No sit Boogie sit
ซิดซิดปุ้ง
โอเค lay down
ต้องให้พี่โบแล้วแหละพี่โบ
โอเคมานี่ High five โอเค good boy good boy give me a hand Spooky no give me a hand Spooky
มันมองกล้อง
give me a hand
โอ
good boy
้
อ่ะโอเค lay down Spooky lay down
Lay down. Spooky, lay down. Lay down. Spooky, lay down.
โอเค
โอเค
good boy
หรือจริงๆขี้เกียจวะ เก่งมากครับ
Spooky ลุกขึ้น มาลุกขึ้นมาเร็วๆไป
มาอีกหนึ่งบทเรียน
ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนโอเค High five High five โอเค good boy give me a hand โอเค good boy ฮะ lay down lay down Spooky lay down โอเค
โอเคเก่งมา
good boy
ก
นะ High five no <laughs> High five ก่อน High five ยังไง โอเค
เออ
good boy give me a hand good boy มา lay down lay down Spooky
Spooky กว่าจะได้กินต้องทำ Spooky มองมาทางพี่ Lay down lay down เร็ว Spooky lay down lay down lay down โอเค good boy เฮ้ยวันนี้เข้าโรงเรียนหลายนาทีอยู่นะ เหนื่อยเลยพูดเหนื่อย น้องเก่งอ่ะ
อ่ะอีกรอบหนึ่งให้รอบสุดท้ายละอ่ะรอบสุดท้ายนะครับ
High five no high five no high five โอเค good boy มา give me a hand give me a hand โอเค good boy มา lay down lay down lay down Spooky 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 ไม่ต้องไปสนใจ lay down
โอเค good boy แมวน้อยของพี่
เก่งจังเลยอ่ะ
พอครับ
เฮ้ยน้องเก่งอะโบ
น้องเก่งอยู่แล้วเจ๊
สอนไม่ได้เลย โบเดี๋ยวต้องให้นะอ้าวนั่น ให้เลยให้น้องเลย
นั่งลง sit no sit sit Boogie High five อ่ะ sit give your hand โอเค นะ lay down
ไม่จบคลาสเรียนไม่จบ
lay down Boogie lay down
Lay down lay down ก่อน โอเค ไม่ lay down ก็ไม่ได้กินนะโอเค ทำแบบปุ๊บไปเร็ว lay down ทำไปปุ๊บไป โอเค lay down lay down 1 5 hour later ไม่ชอบปากมันไม่นุ่ม
ไปห้องแล้วจ้ะ
ไม่อยากเข้าเรียนแล้ว
เด็กนี่
จะเข้าห้องแล้วเหรอลูก ไปโบ คุณชายเขาจะเข้าห้อง กิจวัตรประจำวัน มา พี่ไพสอนก่อน ไม่ได้แต่จะเรียกพี่โบ อ่ะปุกกี้นั่งลง sit sit high five high five โอเค good boy give me your hand give me your hand good boy อ่ะ lay down lay down ปุกกี้ lay down lay down ก่อนครับเร็วจะได้1 เม็ด lay down lay down lay down ฮึบฮึบโอ้ โอ้โหเอาพี่มาหา lay down เลยลูก อากิน1 เม็ดเก่งมากต้องทำ3ขั้นตอน
ไล่ดาวเหมือนช้างล้มเลยมึง
อย่าพูดมึงเดี๋ยวบอดี้
อ่ะลุกลุกโอเค high five Give me your hand. Give me your hand. อ่ะ lay down lay down ปุกกี้ lay down lay down ลูกปุ๊ก lay down ไม่ได้มาเอา hand ลูก lay down lay down เออเอออ่ะ lay down lay down ปุกกี้ lay down เมื่อกี้ lay down เหมือนช้างล้มเลยพี่จิ๊บบอก lay down lay down ก่อน lay down น้องโบแล้วพี่จะทำเป็นไหมเนี่ย
เขาไม่ยอม lay down อ่ะ lay down ก่อนลูก
ไม่ได้
lay down จะให้แต่มือพี่ใบทำไม lay down lay down อย่างงี้เลย
เฮ้ย
เอาแบบเมื่อกี้โอ๊ย
มีคนช่วยติดแล้วแหละ
เนาะ
lay down
สงสัยต้องเกณฑ์คนแถวนี้ไปแล้วมั้ง
ปุ๊กฟังพี่
อันนี้คือตัวไอ้นี่มันหน้า
ข้างนอก
เอาแล้วเอาแล้ว หาเรื่องแล้ว Lay down lay down โอ้ยมือ lay down Lay down ทำได้ครั้งเดียวเองอะ โบน้องทำได้ครั้งเดียว
มาไหม
เดินหนี
เหรอ
อ่ะ sit โอเค give me your hand
เขาไม่ไอ้นี่โซเชี ยลกับเรา
give me your hand
เขาไม่ค่อยโซเชียล
give me your hand good boy โอเค lay down ปุกกี้ lay down
คือพอสั่ง lay down มองไปที่อื่นเลยเว้ย
ปุกกี้
เหมือนไม่อยากทำ
ไป lay down
แล้วมา lay อะไรตรงนี้นะเนี่ย
เอาไหม
ขนมอยู่นี่
มานี่ ปุกกี้มานี่
ปุ๊ก ไปหาพี่โบ
ลุกขึ้น
ขนมมันอยู่ตรงนู้นลูก
เอาใหม่สุดท้ายละ
อ่ะลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นอย่าขี้เกียจ ลุกด้วยพี่ลุกเป็นเพื่อนปุ๊กนะ โอเคนะคะปุ๊กเต็มกล้องเลยลูก
ปุ๊บ
โอเคครับปุ๊กกี้ให้ไป no High five โอเค good boy. Give me a hand. Give me a hand. โอเค good boy. โอเคนี่ก่อน
เขาให้แต่มือ
มา มา lay down ปุกกี้ lay down เนี่ยเห็นพี่ทำอะไรไหมปุกกี้
มองจอ
No <laughs> มองพี่ดิ lay down ปุกกี้ lay down เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ lay down เขานอนกันหมดแล้วเร็ว lay down Lay down lay down เออเร็วเร็ว โอเค
นี่ทำไมมันยากเย็นจังอะลูก
good boy.
Popular เหลือเกิน
คุณชายน้อย
Popular เหลือเกิน
คุณชายน้อยของพี่
น้องกินน้ำมาเมื่อกี้ในห้องน้ำ
บ้าห้องน้ำมีคนเข้า
กูเห็นเมื่อกี้จับจับจับ
ไม่ใช่
หลังจากที่กูขี้เสร็จเลยโม
ไม่น้องหอมไม่ดี
พอกูขี้เสร็จน้องก็เข้าไปกิน
ไม่แล้วประเด็นทันยังไม่ได้กดชักโครก
มึงไม่ต้องพูดหรอก มันกินทุกครั้งเลย
<laughs>